ครับนั่นเป็น กิจกรรมต่างๆตลอดเห็นว่าเยอะมากเลยนะเจ๊แล้ว
กิจกรรมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับเพลง The One You Love ที่คลอไปเพราะมากเลยนะเพลงนี้นะก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะ
ทำอย่างเข้มข้นค่ะคุณวิสุทธิ์ค่ะ
จริงๆยังไม่กี่เดือนเองนะที่ที่ทำธุรกิจนะแต่ว่าเรียกว่าทำธุรกิจกันจริงจังเข้มข้นลุยกันเต็มที่เลย
อ๋อ ยังไม่กี่เดือนค่ะ ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยนอกจากจะเป็นทั้งผู้ก่อตั้งและเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยก็เรียกว่าอยู่กับสมาชิกแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เต็มที่เต็มร้อยเกินร้อยมั้งฮะ
คลุกคลีค่ะ ค่ะ เกินร้อยค่ะเกิน
เกินร้อย
อืมอ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาสิ่งที่หลายท่านอยากรู้ก็คือแผนรายได้เนี่ยนะฮะ
ร้อยค่ะ ค่ะ
ครับ
รายได้ตรงนี้เนี่ยซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความโดดเด่นอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ของ ไชนี่
ครับ
ค่ะ
เรียกสั้นๆว่า ไชนี่ นี่นะฮะบริษัท
ค่ะ
ไชนี่ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้แผนที่ว่าเนี่ยนะจะทำให้สมาชิกแล้วก็คนที่สนใจเนี่ย จะมีรายได้ที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงกับตรงธุรกิจของ ไชนี่ ยังไงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์เวชพลจะจะ
ผมจะรับหน้าที่
มาให้ดูตรงนี้กันเต็มๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาเลยครับ
ในส่วนของแผนการจัดจ่ายผลประโยชน์ในท่านประธานของเราให้ความสำคัญว่าเป็นเหมือนหัวใจห้องที่สาม
ค่ะ
แล้วแผนของเรานี่คือความโดดเด่นคืออยู่ที่สามารถตอบโจทย์
อืม ครับ
ได้ทุกประเด็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูเลยนะครับว่าการเข้าสู่ธุรกิจไชนี่นั้นทำได้อย่างไรนะครับ
ไปดูกัน อ่า อืม
ก็คือเริ่มต้นจาก มีวิธีการเข้าสู่ธุรกิจสอง สองวิธีนะครับก็คือแบบที่หนึ่งก็เรียกว่าการสมัครแบบหนึ่งร้อยบาท
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นการสมัครตลอดชีพเหมือนกัน สิทธิประโยชน์ก็จะมี บัตรสมาชิกรหัสและก็เอกสารการทำธุรกิจหนึ่งชุดทีนี้ถ้าผู้สมัครแบบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยประสงค์ที่จะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็นนักธุรกิจก็
อืม
ค่ะ
สามารถทำได้ด้วยการชำระค่าสมัครเพิ่มอีกห้าร้อยบาท
ครับ
นะครับ แบบที่สองนะฮะก็คือ ประทานโทษครับคือแบบที่หนึ่ง อันนี้เนี่ย คนที่สมัครแบบที่หนึ่งนี้สามารถที่จะสร้างรายได้
ครับ
สูงสุดก็คือวันละ สามพัน
อืม
นะครับหรือเดือนละ เก้าหมื่น บาทนะครับ
แบบที่หนึ่ง
อันนี้คือแบบที่หนึ่งทีนี้เราไปดูแบบที่สองก็คือการสมัครเป็นนักธุรกิจหรือ เอส บี โอ หรือ Chinese Business Owner
ครับ
อันนี้สมัครห้าร้อยบาทครับก็จะได้รับบัตรสมาชิก รหัสทำธุรกิจและก็แฟ้มนักธุรกิจ Chinese หนึ่งชุดเหมือนกันนะฮะ
อืม
ทีนี้ รายได้ที่จะเกิดขึ้นมีทั้งหมดหลายทางด้วยกันนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ส่วนลด สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่าขยายเครือข่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีข้อที่สี่ก็คือค่าบริหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ข้อที่ห้าโบนัส การบริหารพิเศษ แล้วก็ข้อที่หกก็คือโบนัสค่าแยกทีมรวมทั้งสวัสดิการต่างๆอย่างเช่นประกันอุบัติเหตุที่ท่านประธานได้พูดถึงเมื่อตอนต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คนที่สมัครเป็นนักธุรกิจแบบห้าร้อยเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีสิทธิ์ทำเงินได้สูงสุดถึงวันละ
อืม
สามหมื่นหกพัน บาท
อืม
ต่อวันนะครับ
ครับ
หรือ ต่อเดือนก็คือ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทต่อเดือนอันนี้คือคนที่สมัคร
อืม
แบบห้าร้อยบาทครับ
ครับ
ทีนี้อันนี้คือแผ่นนี้เป็นโครงสร้างเงื่อนไขในการรับผลประโยชน์และการเลื่อนตำแหน่ง โดยแผนของเราเนี่ยจะมีตำแหน่งทั้งหมดหกตำแหน่ง
ครับ
เริ่มจากตำแหน่งโกนะ
อืม
ตำแหน่งโกเนี่ยจะมีคุณสมบัติส่วนตัวที่การสะสม หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน
อืม
นะฮะ แล้วก็จะสามารถ รับผลประโยชน์ได้สูงสุดที่ สามพัน บาทต่อวันนะฮะ โดยมีการรักษายอดรายเดือนหกคะแนน
อืม
หกร้อย คะแนน
ครับ
นะ ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งไดมอนด์ก็จะมีคุณสมบัติส่วนตัว สามพัน คะแนนนะฮะ รายได้หก มีสิทธิ์รับรายได้ หกพัน บาทต่อวัน
อืม
แล้วก็รักษายอด หนึ่งพัน คะแนน นะฮะ ต่อเดือนนะครับ
ครับ
ตำแหน่งที่สาม อ่า ก็คือตำแหน่งที่สาม ที่สี่ ที่ห้า และที่หก ก็คือตั้งแต่ Platinum Miracle Crown แล้วก็ Crown Emperor เนี่ย มีคุณสมบัติส่วนตัวคนละ หกพัน คะแนน หรือ หกพัน พี วี นะครับ
อืม
ทั้งสี่ตำแหน่งนี้จะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ เก้าพัน ถึง สามหมื่นหกพัน บาทต่อวัน โดยมีการรักษายอดแตกต่างกันไปตามลำดับนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย พี วี ต่อเดือนจนถึง สองพัน พี วี ต่อเดือน แล้วแต่ตำแหน่ง นะฮะ แล้วก็ ยอดสะสมสำหรับตำแหน่ง Miracle Crown แล้วก็ Crown Emperor เนี่ยเราจะมียอดสะสม สำหรับการขึ้นตำแหน่งนอกจากยอดยอดกลุ่มนะครับนอกจากยอดส่วนตัวก็คือยอดกลุ่ม ก็คือ Miracle ก็จะมียอดสะสมกลุ่มอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน คะแนน ส่วน Crown ก็จะมียอดกลุ่มสะสมที่ ห้าพัน คะแนน เออ ห้าแสน คะแนน แต่ว่าสะสม หก เดือนครับ
ครับ
แล้วก็ตำแหน่ง Crown Emperor ก็คือ สองล้านห้าแสน คะแนน อันนี้สะสม สิบสอง เดือน นะ นี่คือเงื่อนไขต่างๆในการเลื่อนตำแหน่งและการรับผลประโยชน์ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างของรายได้นะฮะ
อืม
รายได้ค่าแนะนำซึ่งอยู่ในรายได้ข้อที่สองนะฮะ ดูจากโครงสร้างที่เราเห็นเนี่ย สมมุติว่าท่านสร้างธุรกิจออกไปสองสาขา มีสาขา A กับสาขา B นะครับ ค่าแนะนำ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จ่ายยังไงนะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะการจ่ายค่าแนะนำสมมุติว่าทีม A เนี่ยมียอด หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน แล้วก็ทีม B มียอด สามพัน คะแนนนะครับ ก็จะจ่ายที่ ทีม A หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ทีม B สามพัน คะแนนนี่ก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามร้อย บาทนะฮะ แถวถัดมานะครับ แถวที่สอง ก็เหมือนกันครับ สมมุติว่าทุกคนมีคนละ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ก็จะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมแล้ว คือหกร้อยบาทนี่คือลักษณะของการจ่ายค่าแนะนำ
ครับ ครับ
โดยในการจ่ายค่าแนะนำนี้ หนึ่งคนสามารถที่จะแนะนำกี่คนก็ได้จะต่อติดตัวได้สามสูงสุดก็คือได้สามสาขา
อืม ครับ
ต่ำสุดคือทำได้สองสาขา
อืม
ส่วนการแนะนำที่เราจะแนะนำเราจะไปต่อไว้ใต้ใครก็ได้ใต้องค์กรในสามสาขาของเราซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแผนทางลึก
ครับ ครับ
ทางลึกจ่ายผลประโยชน์นะครับก็มีลักษณะที่การ ตอบแทนแบบนี้
อืม
ทีนี้ไปดูเรื่องของโบนัสในข้อที่สามก็คือโบนัสที่เกิดจากการขยายเครือข่าย ตรงนี้เนี่ยเราจ่ายทั้งหมด
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยจ่ายจากสาขาใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สาขากลาง สิบเปอร์เซ็นต์ และก็สาขาเล็กจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ดูจากโครงสร้างนะครับ โครงสร้างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือ ปกติแล้วเวลาสร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะเกิดประมาณว่า มันจะมีขาโตออกไปมากๆในหนึ่งขาทุกๆที่จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันหมด
อืม
ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหาโลกเท้าช้าง บริษัทไหนบริษัทไหนก็มาตันอยู่ตรงนี้คือไม่รู้จะแก้ยังไงหลายๆบริษัทก็พยายามจะบอกว่าของเขาโตขาเดียวได้ตังค์แต่สุดท้ายพอไปทำแล้วก็ไม่จริง
อืม อา อา
ทีนี้แต่ของเราเนี่ยนะฮะเราตอบโจทย์ตรงนี้ได้ชัดมากเลยท่านดูจาก จากที่ขึ้นหน้าจอนะครับ สมมติว่าสาขา A เนี่ยโตไป หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนน นะฮะ
อืม
ขาสาขาใหญ่เราจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ และสาขาสาขากลางเนี่ยมีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนสาขากลางเราจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ และสาขาเล็กมี หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนตรงนี้เราจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูรายได้นะครับเราจ่ายไปที่ เก้าพัน บาทนะฮะ จากกรณีการเติบโตแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าจ่ายจาก เก้าพัน บาท หรือถึง สามหมื่นหกพัน บาทต่อวันก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทต่อเดือน
ครับ
นะครับ ทีนี้จะเปรียบเทียบให้ดูว่าในกรณีที่แผนของไชนี่กับแผนของที่อื่นเวลามันโตไม่เท่ากันแล้ว จ่ายยังไง
อา
เดี๋ยวดูตรงตรงแผ่นนี้ครับ
ครับ
กระดานนี้เนี่ยยกตัวอย่างว่าสาขาธุรกิจสาขา A นะยกมาสองสาขานะครับสาขา
อา
A โตไป หนึ่งแสน คะแนน
ครับ
ส่วนสาขา B มีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน
อืม
จ่ายยังไง
อืม
สาขาใหญ่เราจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ สาขา ถัดมาสาขากลางเราจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
บริษัทไชนี่ จ่ายในกรณีที่คะแนนสาขาใหญ่มี หนึ่งแสน คะแนนคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน บาท
ครับ
แล้วก็ในกรณีขาเล็กนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน ก็คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมแล้วเราจ่าย
อืม
ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจากคะแนนที่เกิดขึ้นในสองสาขา
อืม ครับ
ทีนี้ดูที่อื่นนะครับ ส่วนใหญ่ที่อื่นเขาจะตัดจ่ายห้าร้อยเลยนะฮะก็คือเอา
อา
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยไปลบ ไปลบ หนึ่งแสน นั่นแหละครับก็เนี่ยจ่ายห้าร้อยบาทนี่ส่วนใหญ่ทั้งหมดในท้องตลาดจะเป็นแบบนี้
อา อืม
นะครับทีนี้มันก็จะเหลือคะแนนอยู่ เก้า หมื่นแปดพันห้าร้อย คะแนน
อืม
ตรงนี้พอจ่ายครบ step ปุ๊บถ้าเป็นของที่อื่นเขาจะตัดทิ้งเลยล้างรอบเขาเรียกว่าล้างรอบคือล้างทิ้งไปเลย
ล้างทิ้งล้างทิ้งนี่ทิ้งหมายถึงว่าทิ้งใส่กระเป๋าบริษัทไง
ค่ะ
ทิ้งลงถังขยะครับคือ
<chuckles>
อืม
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
ทิ้ง
ใช่นะฮะประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ทิ้งเข้ากระเป๋าบริษัท
อ่า
<chuckles>
ไง
ทิ้งเข้ากระเป๋าบริษัทแต่ของเราเนี่ยของเราเนี่ยจ่ายออกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จ่ายออกหมดคูณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องรอค่ะ
จ่ายไปเลย ฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันเราจ่ายเยอะกว่าทีนี้ให้เห็นภาพชัดๆในกรณีของการโตขาเดียว
อืม อืม ครับ
อันนี้คือโครงสร้างลักษณะคล้ายๆลูกชิ้นปิ้ง
อ่ะขาเดียว
เอามาให้ดูเพื่อเข้าใจง่ายสมมตินะครับ
อ่า ลงมาข้างล่างเลย
หนึ่ง สองสาม สี่ลงมาเนี่ยสร้างธุรกิจไล่เรียงกันลงมาจนกระทั่งคนสุดท้ายเนี่ยสร้างธุรกิจได้เติบโตขึ้นมา
ครับ
หนึ่งแสนคะแนน ทีนี้เวลาเวลาจะทำเงินใช่ไหมครับเขาก็จะปิดกันข้างขาเล็กเขาก็จะปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน เรามาดูเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นบริษัทอื่นเขาจ่ายยังไงเนี่ยฮะ
อืม
สี่คนนี้ได้คนละห้าร้อยบาทนะครับ
อืม
รวมแล้วเนี่ยครับจ่ายไปเพียง สองพัน บาทจากยอด
อืม
หนึ่งแสน คะแนน
โอ้
โดยนี่นี่ไม่นับไม่นับ ยอดที่เขา ปิดขาเล็กนะครับ
อ่า
ทีนี้เราไปดูของบริษัทไชนี่เราจ่ายยังไง นี่ฮะ บริษัทไชนี่นะฮะคนที่หนึ่งรับ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
คนที่สองก็ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่สามคนที่สี่รับคนละหนึ่ง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
รวมแล้วจ่าย สองหมื่นหกร้อย บาท
ค่ะ
อืม
บริษัทไชนี่ของเราจ่ายมากกว่าสิบเท่า
คือทั้งทั้งที่ทำงานเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ทำงานเหมือนกันทำเท่า
เหนื่อยเท่า
เออ
กัน
กันค่ะเหนื่อย
เหนื่อยเท่ากัน
นะฮะทำเท่ากัน
เท่ากันค่ะ
เออ
นี่คือความแตกต่างของ แผนการจ่ายผลประโยชน์ของเรานะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ไปถึงที่ท่านประธานพูดถึงความมั่นคงเมื่อโตแล้วสร้างธุรกิจเติบโตจนกลายเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะเป็นตำแหน่ง Miracle Crown หรือ Crown Emperor ขึ้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะได้รับผลประโยชน์ที่เป็นเขาเรียกว่าเงินค่าบริหารบ้างเงินมรดกบ้างอะไรต่อไม่อะไรต่างๆที่ควรจะได้
ฮะ
ก็ มีอยู่สามตำแหน่งนะครับก็คือหนึ่งตำแหน่ง Miracle ตำแหน่ง Crown
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือตำแหน่ง Crown Emperor
อ่า
ตำแหน่งสูงสุดค่ะ
ตำแหน่งสูงสุดของเราตำแหน่ง
ตำแหน่งสูงสุดใช่ไหมฮะ
Miracle รับค่าบริหาร ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าบรรยายที่ท่านประธานเรียกว่าค่าค่าโชว์ตัว อันนี้
อืม
หนึ่งพัน บาทก่อนส่วนค่าเดินทางก็ต่างหากนะครับ ตำแหน่ง Crown เนี่ยรับค่าบริหาร สิบเปอร์เซ็นต์ และค่าบรรยาย สามพัน บาทแถมประกันอุบัติเหตุให้อีก สามแสน บาทต่อปีอันนี้บริษัทจ่ายเบี้ยประกันให้นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่ง Crown Emperor นะ ตำแหน่ง Crown Emperor เนี่ยค่าบริหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าบริหารพิเศษ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีโบนัสค่าแยกทีมอีก หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งคนที่แยกทีมออกไปได้นะฮะในตำแหน่งระดับ
อืม
Crown Emperor และมีค่าโชว์ตัวอีก ห้าพัน บาท
อืม
ทั้งนี้ยังมีประกันอุบัติเหตุเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งล้านบาทต่อปีอันนี้บริษัทก็จ่ายเบี้ยประกันให้ด้วย
โอ้ อืม
แถมอีกนะครับ ท่านประธานบอกว่าเท่านี้ยังไม่พอนะ
ครับ
คนที่สามารถขึ้นตำแหน่งระดับ Crown Emperor ได้เนี่ยความหมายของ Crown Emperor ก็คือมงกุฎจักรพรรดิ
อืม
พอขึ้นมาได้แล้วบริษัทจะต้องสมนาคุณกันเป็นการใหญ่
อืม
ก็คือเรามอบให้เป็นที่ปรึกษา ทางการตลาดเครือข่ายของบริษัทไชนี่โดยอัตโนมัตินั่นแปลว่า
อืม
เมื่อมีการเชิญคุณเข้าร่วม สัมมนาหรือเข้าร่วมประชุมในในบอร์ดบริหาร
ครับ ครับ
การตลาดของเราเนี่ยก็จะมีพวกค่าเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆให้ค่าเดินทางค่าอะไรต่ออะไรนะครับ
ฮะ อืม
ค่ะ
เป็นการให้เกียรติยกย่องไว้ในฐานะที่เป็นปูชนียบุคคลของบริษัท
ค่ะ
คือ